แต่ก็ไม่ได้เสียเหมือนวัตถุบางอย่างตกลงท้ายกระบะว่านี่ไงต้นเหตุของเสียงสารพัดเด็กคนนั้นกระโดดขึ้นรถที่ขับไวเป็นร้อยมาได้ยังไงก่อนเชื่อว่าหลายคนเวลาขับรถเดินทางออกต่างจังหวัด ิ่งถ้าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลก็มักจะเจอป้ายใหญ่ๆริมทางโตๆว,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 ว่าจุดพักรถกันอยู่เสมอส่วนใหญ่จุดพักรถนั้นจะอยู่ในปั๊มน้ำมันภายในนั้นจะมีครบวงจรเราสามารถเข้าไปพักเติมน้ำมันหรือรับประทานอาหารแม้จะซื้อของฝากกันอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีส่วนเรื่องเล่าจุดพักรถที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่ง ที่ประสบกับเหตุการณ์สุดร้อนในคืนหนึ่งของการเดินทางเมื่อหลายปีก่อนครับโดยเพื่อนผมคนนี้มีอาชีพเป็นเซลล์ก็จะเดินทางไปพักค้างตามต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆถ้าไกลหน่อยก็จะขึ้นเครื่องไปถ้าไม่ไกลมากเอาสะดวกก็จะขับรถไปเองเพื่อนผมมีชื่อว่านรสนะครับโดยในวันเกิดเหตุได้กลับมาเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นหลังจากขับรถไปทำงานในแถบจังหวัดระยองเรียบร้อยแล้วเขาก็ขับรถกลับโดยใช้เส้นทางปกติที่เคยเดินทางจากมาตาพุธมาเรื่อยๆนอนเล่าว่าวันนั้นเดินทางไปเพียงคนเดียวจากปกติที่แฟนจะชอบติดรถไปเที่ยวด้วยหรืออย่างน้อยก็เป็นเพื่อนนั่งคุยกันไปแต่วันนั้นแฟนติดงานด่วนไม่สามารถไปเป็นเพื่อนได้ช่วงเดินทางไป ก็เป็นเวลาปกติในช่วงกลางวันขับรถไปถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยก็ดำเนินการเรื่องธุรกิจการค้าขายเจรจาเป็นที่เรียบร้อยก็เตรียมตัวเดินทางกลับเพื่อไม่ต้องให้มืดค่ำในช่วงกลางทางแต่ด้วยความใจดีของเจ้าของธุรกิจที่ลงไปพูดคุยด้วยทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับได้ในทันทีมีการดื่มกินกันด้วยเจ้าของกิจการนำอาหารและเครื่องดื่มมาเลี้ยงดู เพราะจะได้ขับรถกลับแบบไม่ต้องไปแวะพักที่ไหนแต่เอาเข้าจริงสำหรับคนเดินทางโดยเฉพาะนอตท,ที่ขับรถเพียงคนเดียวไม่มีเพื่อนคุยก็ต้องหาจุดพักรถเพื่อแวะลงไปหาเครื่องดื่มเย็นๆหรือสูบบุหรี่เพื่อผ่อนคลายบ้างโดยในวันนั้นอย่างที่บอกครับนอตเล่าให้ฟังว่าการเดินทางที่ล่าช้ากว่าปกติในช่วงขากลับ ทำให้เวลาไม่ได้ตรงตามเวลาที่แผนเอาไว้ช่วงที่ขับออกมาจากมา,าตาพุทธล่องมาเรื่อย,อยจังหวัดนั้นคือเริ่มโพลเพลฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆจำได้ว่าเป็นช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างเย็นและก็มืดเร็วกว่าฤดูกาลอื่นๆจังหวะที่ขับไปเรื่อยๆเ,เพื่อนผมก็เริ่มง่วงครับเห็นว่ากินอิ่มไม่เท่าไหร่ดื่มมาพอประมาณเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงกับเมารมายอะไรมากมายนะักก็เริ่มเรื่อมองหาจุดพักรถที่พอจะเข้าไปงีบได้หรือหาอะไรเย็นๆดืม่มแล้วค่อยเดินทางต่อจากที่ขับรถมองเส้นทางข้างหน้าด้วยความระมัดระวังก็เริ่มมองสองข้างทางไปด้วยตั้งใจว่าจะไม่เลือกว่าจุดพักรถจะเล็กหรือใหญ่เจอตรงจุดไหนก่อนก็จะขอพักก่อนเลยตอนนั้นน็อตเล่าให้ฟังว่า เส้นทางที่ขับผ่านรถน้อยมากๆเพราะไม่ได้อยู่ในช่วงสุดสัปดาห์อะไรเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆมองซ้ายมองขวาไปด้วยอย่างที่บอกโดยสองข้างทางค่อนข้างมืดในบางช่วงไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างมีแต่ต้นไม้ใหญ่สลับป่าหญ้ารกทึบบ้านผู้คนมีบ้างก็ค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะอยู่ลึกจากถนนลงไปมีบางช่วงเท่านั้นที่จะเป็ร้านค้า เป็นบ้านเรือนผู้คนอยู่ริมทางจังหวะขับไปเรื่อยๆชบพรานสายตาก็เหลือไปเห็นเงาไหวๆอยู่ไม่ไกลครับลักษณะเหมือนเงาดำเดินย้อนสวนทางมาแต่ก็นึกแปลกใจว่าใครจะมาเดินค้าค่้ามืดๆแบบนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตาฝาดไปหรือเปล่าจนรถเคลื่อนเข้าไปใกล้คราวนี้ภาพชัดขึ้นเรื่อยๆเป็นร่างสูงพอประมาณ ของเด็กหนุ่มวัยรุ่นสวมหมวกแก๊ปปดบังใบหน้าแต่ก็เหมือนพยายามจะหยุดโบกรถของน็อตที่กำลังจะเคลื่อนผ่านถามว่าจอดไหมเพื่อนผมก็ต่อในตอนนั้นว่าใครจะกล้าจอดอารมณ์ประมาณว่าต่อให้ใจดีขนาดไหนมื่อํำขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจในความปลอดภัยจอดแล้วจะถูกปล้นถูกจี้หรือเปล่า และด้วยจังหวะที่รถที่ตามหลังมาก็แทบไม่มีสักคันยิ่งเป็นเหตุผลให้น็อตไม่กล้าจอดแต่กลับพยายามเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นจนเลยผ่านจุดนั้นมาได้ด้วยความโล่งใจแต่ก็ยังไม่เห็นวีแววว่าจะเจอจุดพักรถใดก็ยังคงใช้สติในการขับรถต่อแต่จังหวะที่ขับเลยจากจุดนั้นมาไกลพอสมควรน็อตก็เล่าต่อมาว่าเขาก็แทบช็อกอีกครั้ง เมื่อจู่ๆแสงไฟหน้ารถก็สาดส่องกระทบเงาดำที่เป็นลักษณะเดิมๆคือมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นภาพที่เหมือนถูกฉายซ้ำยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัดว่าเป็นเด็กชายวัยรุ่นสวมหมวกแกป๊ปที่ปิดบังใบหน้าเหมือนเดิมแต่ที่ทำเอาเพื่อนผมขนหัวลุกก็ตรงที่แสงไฟที่ส่องไปบนท้องถนนทำให้เห็นได้ชัดว่าเสื้อผ้าของเด็กหนุ่มคนนั้น เต็มไปด้วยคราบเลือบที่เกลอดกลางแม้จะมองไม่เห็นใบหน้าแต่ก็เห็นเลือบที่ไหลมาตามถึงคอและไหลเท่านั้นแหละครับน็อตถึงกับขวัญกระเจิงแทบจะเหยียบคันเร่งเพื่อเร่งความเร็วให้พ้นจากจุดนั้นมาอีกแต่จังหวะที่รถกำลังจะเคลื่อนผ่านแม้จะไม่มีการบอกรถเหมือนคราวก่อนแต่มันก็น่าตกใจยิ่งกว่าเมื่อจูจ่ๆน็อตก็เรียนเสียงของวัตถุบางอย่าง ตกลงบนกระบะท้ายรถของเขาเสียงเดังตุบจะว่าอะไรมันตกใส่ก็ไม่ได้ขับรถผ่านต้นไม้ใหญ่พอให้กิ่งไม้มันตกลงมาได้แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนอดก็รีบเร่งความเร็วรถโดยไม่สนใจเสียงที่ได้ยินพยายามปลอบใจตัวเองด้วยซ้ำไปว่าตัวเองอาจจะหูฝาดไปก็ได้แต่พอเลยจากจุดนั้นมาไม่ไกล จู่ๆสุนัขของชาวบ้านในละแวกนั้นก็พากันเห่าหอรับกันเป็นทอดๆเท่านั้นยังไม่พอครับเหมือนหูเขาจะดินเสียงคอกระจอกรถดังเป็นจังหวะหลายครั้งกอกกอกดังวนเวียนจนนอตเริ่มทนไม่ไหวครับภาวนาให้เจอจุดพักรถให้เร็วที่สุดคืนขับรถโดดเดี่ยวอยู่บนถนนค้ำคามื่อคนเดียวแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรขึ้นมาอีกจะต้องทำยังไงนอร์เล่าต่อว่าพอใจคิดอย่างนั้นเสียงเคาะกระจกมันก็เงียบหายไปเงียบสนิทเหมือนก่อนหน้านั้นไม่ได้ยินเสียงประหลาดใดๆมาก่อนเท่าน,นั้นแหละนอร์ก็ค่อยถอนหายใจโล่งอกเป็นจังหวะเดียวกับที่แสงไฟหน้ารถเริ่มจะส่องสว่างพอมองเห็นป้ายสีขาวโดดเด่นอยู่เรียมทาง ฝั่งที่เขาขับรถอยู่ป้ายบอกทางสีขาวตัวหนังสือสีแดงตัวใหญ่โตว,ว่าจุดพักรถราวกับว่านอตเห็นสว่างเลยทีเดียวครับเขาแทบจะรีบตีไฟเลี้ยวเพื่อเข้าไปยางจุดพักรถนั้นต่อได้ที่เข้าไปก็เริ่มหลังเลนิดนิดคือพอเลี้ยวรถเข้าไปได้ก็เริ่มเห็นว่ามันดูเงียบมากไม่มีผู้คนจอดรถพักไม่มีร้านสะดวกซื้อ มีแต่ร้านค้าเล็กๆที่ปิดไฟเงียบมีร้านอยู่ล็อกเดียวที่เปิดอยู่อารมณ์คือลังเลมากระหว่างอดทนขับรถต่อไปกับแวะเข้าไปล้างหน้าล้างตาหาอะไรดื่มให้ตาสว่างพอให้ใคลายความหวาดกลัวสุดท้ายเพื่อนผมก็ตัดสินใจมาขนาดนี้แล้วก็เลยเลี้ยวเข้าไปจอดที่หน้าร้านค้าเล็กๆนั่นที่จอดที่หน้าร้านค้า พราน้ำมันรถอย่างไม่หมดและเชื่อว่ามีเพียงพอที่จะเดินทางกลับถึงที่พักโดยสวัสดิภาพแน่ๆแต่จังหวะที่จอดรถแล้วจะก้าวเท้าลงจากรถแวบ,บหนึ่งครับเพื่อนผมได้ยินเสียงคอกกระจกรถอีกเสียงดังก,ก,ก,กอกกอกนอตบอกมั่นใจเลยว่าเป็นเสียงคอกกระจกจริงๆตอนนั้นเริ่มโมโหแล้วเหมือนว่าตัวเองก็ดือดม,มาด้วยมันก็กลม ความกลัวก็มีแต่ความกล้าบ้าบินที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิดมันก็มีขึ้นมาด้วยในตอนนั้นว่าจะเคาะอะไรกันนักกันนะเพื่อนผมมันก็บอกมันบดลอยๆแล้วก็ก้าวลงจากรถเท่านั้นแหละครับมันแทบจะเดินถอยหลังปิดประตูแทบไม่ทันขาที่เหยียบพืนนี่คือสั่นเลยตกใจว่ามาได้ยังไงไอ้ที่ว่ามาได้ยังไง มันคือเด็กวัยรุ่นที่พยายามบอกรถข้างทางกับอีกรอบที่เพื่อนผมขับมาเจออีกเลยมั่นใจว่าไม่ใช่ละมันผิดปกติไปแล้วแน่ๆมันก็เลยรีบเร่งเครื่องหนีแต่ก็ไม่ได้เสียเหมือนวัตถุบางอย่างตกลงท้ายกระบะมาคิดลำดับเหตุการณ์ว่านี่ไงต้นเหตุของเสียงสารพัดเด็กคนนั้นกระโดดขึ้นรถที่ขับไวเป็นร้อยมาได้ยังไงก่อน ผมฟังเพื่อนเล่าก็ขนลุกตามไปด้วยตอนนั้นน็อตก็เล่าต่อว่าวินาทีนั้นมันมีกลิ่นเหม็นเนา่าเหมือนกับซากศพตรบอบอวนไปหมดมั่นใจเลยว่าไอ้ที่นั่งถ้ายรถมาด้วยไม่ใช่คนแน่แนไอ้ที่เคอะกระจกก็ไม่ใช่คนแม้แต่ที่นั่งสงบนิ่งอยู่ท้ายรถตอนนี้ก็ไม่ใช่แต่จะทำยังไงต่อไปได้น็อตบอกตั้งสติมาก าจคิดว่าต้องหาตัวช่วยก่อนเลยเรียบจำพรวดๆไปที่ร้านขายของซึ่งมีเปิดอยู่ร้านหนึ่งก็ดีกว่าไม่มีเลยพอเดินเข้าไปถึงก็เห็นลุงแก่ๆนั่งเก้าอี้หมาโยกไปมาอยู่ในร้านดวงตาของแกแดงกำ่ำเหมือนกับว่ากโกรธใครมาที่คิดว่าจะหาเพื่อนก็เลยต้องพับไปเอาแค่ซื้อเครื่องดื่มเย็ยนๆกินได้ก็คงพอแล้วมั้งสภาพแบบนี้ เอาอะไรเสียงแกแหบแผ่ห้วน,วนเพื่อนผมก็รีบบอกว่าขอกาแฟกระป๋องกับพวกเครื่องดื่มชูกำลังลุงแกก็ส่งของให้ใส่ไว้ในถุงเก่าๆต่อแรกเพื่อนผมก็ว่าจะบน่นตังก็จ่ายเอาถุงเก่ามาใส่ให้ลูกค้าอีกแต่เห็นว่าแกแก่แล้วก็ไม่อยากไปอะไรกับแกมากถ้าทางแกไม่ค่อยอยากค้าขาย หรือคบค้าสมาคมกับใครเสรียด้วยพอจ่ายตังเสร็จก็เลยรีบออกมาจากร้านที่คิดว่าจะหาที่นั่งดื่มเครื่องดื่มก็เปลี่ยนแผนไว้ค่อยไปกินที่หลังก็ได้บรรยากาศมันวังเวงเกินไปในจุดพักรถตอนนั้นผมถามเพื่อนไปว่าแล้วไม่มีใครมาเติมน้ำมาเลยเหรอเพื่อนก็บอกว่าเออนั่นแหละตอนนั้นมันเองก็แปลกใจ ผู้คนไปไหนกันหมดเดียว่าแต่รถที่เข้ามาเติมน้ำมันเลยพนักงานสักคนยังหาแทบไม่เจอไม่รู้ไปแอบหลับหรือไปเล่นโทรศัพท์กันอยู่แถวไหนแต่เวลานั้นตัวนอตเองก็ไม่รู้จะหาตัวช่วยจากที่ไหนแล้วก็คิดแค่ว่าต้องเป็นตัวเองแล้วละ่ะที่เป็นที่พึ่งแห่งตนคือต้องเดินทางกลับที่พักโดยสวัสดิภาพให้ได้ ก็ตัดสินใจเดินกลับไปที่รถก็รู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัว,ลวมองไปที่กระบะหลังไม่มีร่างหรือเงาดำทะมึนของเด็กหนุ่มวัยรุ่นนั่นอยู่ด้านหลังรถแล้วแม้เสียงสุนัขยังคงเห่าหอนแว่วมาบ้างแต่ก็ดูแผ่วเบาลงความรู้สึกตอนนั้นคือโล่งใจจริงๆใจเฉื้นขึ้นมาหน่อยก็ตัดสินใจเวียนทวงเครื่องเดิมไปบนบอดนั่งข้างๆแล้วปิดประตู คาดเบลแล้วก็ติดเครื่องออกรถโดยไม่เหลียวหลังกลับไปที่จุดพักรถแห่งนั้นอีกเลยใจมุ่งอย่างเดียวก็คือขับรถยาวไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอะไรจะมาทำไม่สมาธิแกว่งไม่ได้เลยจากนั้นก็ค่อยใส่เกียร์เดินหน้าออกจากจุดพักรถจังหวะที่จะเลี้ยวออกจากจุดพักรถเข้าถนนสายหลักก็เริ่มเห็นเพื่อนร่วมทางที่ขับรถสวนไปมาบ้าง แต่มีขคนหนึ่งที่ชะลอให้รถของเพื่อนผมขับออกมาเพื่อนเล่าว่าเขาลดกระจกลงแล้วบิดแตร์ทักแปลกๆแต่ตอนนั้นเพื่อนผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดแต่ว่าต้องขับรถต่อไปอีกไม่ไกลแล้วเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายแค่ทายรถว่างเปล่าก็พอแล้วอย่างน้อยก็รู้ว่าไม่มีพลังเหนือธรรมชาติใดๆติดรถมาด้วยแต่พอจังหวะเลี้ยวรถ แรงเหวี่ยงของรถมันก็ทำให้บางอย่างกริ้งไปมาเสียงดังครุกคลักอยู่ท้ายรถเท่านั้นแหละน็อดเริ่มใจคอไม่ดีแถมแสงสว่างจากภายในจุดพักรถเมื่อครู่ก่อนก็ดับเพลิบทุกอย่างมืดสนิทมีแต่เสียงสุนัขที่ยังคงเห่าหอนต่อไปต่างลอดผ่านเข้ามาในรถเท่านั้นเองครับเพื่อนผมเริ่มสายมูเข้ามาแล้ว ถึงกับโปรดส้อยพระที่แขวนไว้หน้ารถมาสวมที่คอแล้วสวดมนต์สารพัดบทขอให้เดินทางไปปลอดภัยอะไรที่ติดตามมาไม่ว่าจะด้วยขอส่วนบุญหรือว่าอะไรก็ตามก็จะขอแผ่เมตตาให้มีโอกาสก็จะได้ไปถวายสังฆทานทำบุญต่อไปให้ได้อีกเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นที่แปลกมาก คือหลังจากพึมพำสวดมนต์บอกกล่าวไปเสียงสุนัขที่เห่าหอนอยู่ก็เงียบหายไปแม้แต่เสียงครุบคลักหลังรถก็เงียบไปด้วยเหลือแต่เสียงรถยนต์ที่กระหึ่มไปบนถนนสายนั้นจนใกล้ถึงจุดหมายปลายทางก็ค่อยสบายใจขึ้นอย่างน้อยคือรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วจริงๆและเชื่อว่าคงไม่เจอเหตุการณ์ประหลาดอะไรแล้วหลังจากนี้อีก แต่ทันทีที่ถึงบ้านได้จอดรถก้าวลงจากรถนอดก็ไม่ลืมที่จะช่วยเอาถุงเครื่องดื่มลงจากรถด้วยตอนนั้นคือในรถก็มืดก็รู้ว่าเป็นถุงก็คว้ามาถึงบ้านก็เหวี่ยงทุกอย่างลงบนโต๊ะเล็กๆที่อยู่ในห้องรับแขกตอนนั้นเพื่อนผมยังไม่ได้แต่งงานก็พักอยู่กับครอบครัวเห็นว่าพี่สาวยังนั่งดูทีวีอยู่เห็นเป็นถุงวางบนโต๊ะ ก็นึกว่าของฝากเลยเปิดดูเสียงพี่สาวเพื่อนผมร้องด้่นบ้านเลยครับแล้ววิ่งไปตั้งหลักอยู่มุมหนึ่งตอนนั้นน็อตบอกตัวเขาเองก็ตกใจก็งงว่าพี่สาวเป็นอะไรพอหันไปที่ถุงต้นเหตุในนั้นมันไม่ใช่เครื่องดื่มที่ซื้อมาครับแต่กลายเป็นซากงูที่ขดกลมแห้งกลังเพื่อนผมเล่าไปก็ขนลุกไปผมเองฟังเพื่อนเล่า ก็รู้สึกหลอนไปด้วยเพื่อนมันบอกว่าตอนนรีบเอาไปเหวี่ยงออกไปนอกบ้านแทบไม่ทันทั้งที่ยังสงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไงจนพี่สาวกับครอบครัวทักว่าไปซื้อที่ไหนมาพอเล่าเรื่องจุดพักรถให้ฟังทุกคนพากันมามองหน้าแล้วบอกว่าน็อตคงโดนผีหลอกแล้วละ่ะเพราะดูตาม Google Map ตรงจุดนั้นไม่มีจุดพักรถเลย คือก่อนหน้านั้นอาจจะเคยมีแต่ตอนหลังกลายเป็นปั๊มร้างไปแล้วเพราะเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้เมื่อหลายสิบปีก่อนและก็มีเด็กปั๊มเสียชีวิตหลายคนเพราะแรงระเบิดด้วยความที่เป็นปั๊มเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรและเป็นจุดพักรถที่ไม่ได้แข่งขันในการจัดสถานที่สวยงามเหมือนในสมัยนี้เลยเป็นไปได้ว่านานวานเข้า จุดพักรถร้างแห่งนั้นก็กลายเป็นหลานโลงๆที่รกร้างมีคนที่อาจใช้ในการเลี้ยวเข้าไปกลับรถกันบ้างแต่คนท้องถิ่นเขาก็รู้ว่าผีดุบางทีริมทางก็จะเจอเด็กปั๊มสวมหมวกแก๊ปเดินบกรถอยู่เท่านั้นแหละครับเพื่อนผมรู้เลยว่าทำไมถึงได้เจอเหตุการณ์สารพัดในเวลาที่ใกล้เคียงกันขนาดนั้น ทุกอย่างที่เห็นและเป็นไปล้วนเกิดจากพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติจริงๆซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของจุดพักรถร้อนที่เพื่อนผมได้ประสบพบเจอมาเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ